สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามา ซื้อของเข้าบ้านนะคะ จะเป็นห้างเขาเรียกห้าง Costco ค่ะ แต่ก็เหมือนห้างก็เหมือนกับ แมคโครบ้านเราอะนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเลยค่ะ สีมีดอกไอเนี้ยขายเหมือนบ้านเราเนี่ยนะคะ ราคา 14 เหรียญ 99 เซนต์ ค่ะไปเลย มีต้นคริสต์มาสขายแล้วด้วย มันคล้ายๆแมคโครบ้านเราอะนะคะ ของก็จะถูก นี่จะ ใกล้จะถึงคริสต์มาสแล้วเราจะพาสามีมาดูจิวเวลรี่นะคะ ว้าว แหวนเพชร ราคาแรงแรงทั้งนั้นเลย อันนี้ไม่แพงเท่าไหร่ สร้อยคอ อุ๊ยอยากได้แหวนวงเนี้ย729 เหรียญ สีเขียว สีฟ้า อันนี้เป็น rose gold นะคะ ถ้าเราอยากได้อะไรเรา ใกล้จะถึงคริสต์มาสแล้วเราต้องพาสามีมาดูบ่อยๆ เราไม่ต้องบอกเราว่าเราอยากได้ เขาก็จะรู้เองเขาจะได้ซื้อให้เราได้นะคะ สวยๆ ทั้งนั้นเลย นี่ก็จะมีพวกไวน์พวกอะไรขายนะคะ ไวน์ที่นี่ก็จะราคาไม่แพง 29 99ส่วนอันนี้ก็จะ 19 39จะมีหลายราคานะคะ ก็เลือกดู 10ถูกๆก็มีเห็นไหม ทำไมอันนี้มันฝุ่นเยอะจังเลย เขาเอามาลดราคานะ เนี่ย อันนี้มันแค่12 เหรียญ 89 เซนต์เองนี่ โอเค ลิต้ามาหนึ่งขวดนะคะ ให้ดูราคามันอยู่ที่9 เหรียญ 59 เซนต์อันนี้มันอร่อยมากเลยนะคะ โอเค มาเจอของโปรดแล้วนะคะ ลูกพลับ ตีซะว่า10 เหรียญนะคะ เพราะว่ามัน9 เหรียญ 99 เซนต์ 2 4 6ได้8ลูก ว้าวมีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นพายฟักทองนะคะ ใหญ่ๆมาก ราคา5เหรียญ99เซนต์เพราะว่าช่วงนี้มัน เป็นช่วงฟักทอง
Did you want one?
Yeah, I want one. You pick the other one. That one break it already. See, it's broke all over the place. What did you get that one?
It's
Popcorn.
popcorn, yeah.
อ๋อสามี buy popcorn นะคะ ถุงเบกอย่างใหญ่เลย
Eating ribs and
Yeah. พ่อแม่พี่น้องเออ
having pumpkin pie.
มาซื้อของก็เหมือนมาออกรบสงครามเลยนะคะ คนเยอะมาก สุดท้าย ของอะไรก็แพงไปหมดทุกอย่างเลย ไม่ใช่แต่บ้านเมืองเรานะคะ ต่างประเทศก็แพงของขึ้นราคาเพราะน้ำมัน Oh my god. ปกติราคาเนี้ยเราได้ของเต็มรถเลยเนี่ย ได้ไม่ถึงกินไม่ถึงอาทิตย์เลยนะเนี่ยกลับบ้านกันนะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่าเราซื้ออะไรมามั่งแล้วก็หมดไปเท่าไหร่ สวัสดีค่ะ ทุกคนเพิ่งจะกลับมาถึงบ้านนะคะ มาดูกันว่าเราซื้ออะไรไปมั่งแล้วหมดไปเท่าไหร่นะคะ ที่ได้มาอันดับแรกเลยก็คือ ลูกพลับนะคะ อันนี้ราคา9เหรียญ99เซนต์ได้8ลูกนะคะ ลูกใหญ่มากเลย แล้วก็อันนี้ภูมิใจมาก อันนี้มันเป็นชาไข่มุกนะคะมาชงกินเอง ยังไม่เคยลองเลยก็เลยซื้อมาก่อน อันนี้มันราคาเท่าไหร่นะ อันนี้อยู่ที่7เหรียญ7เหรียญ99เซนต์นะคะ ราคาเท่าไหร่ก็คือคูณ38บาทเข้าไปนะคะ ส่วนอันนี้ก็ค่ะ อยู่ที่6เหรียญ99 89เซนต์นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น garlic seasoning นะคะ ไว้คล้ายๆคนอร์บ้านเราอะค่ะ อันนี้อยู่ที่12เหรียญค่ะ12เหรียญ อันนี้เป็นพริกไทยดำนะคะ พริกไทยดำอยู่ที่ ไหนเอ่ยพริกไทยดำ9เหรียญ59เซนต์ค่ะ ได้2ขวดนะคะ ส่วนอันนี้เป็นซี่โครงหมูนะคะ ซี่โครงหมูได้เยอะอยู่ ราคา25เหรียญ42เซนต์นะคะ ซี่โครงหมู เดี๋ยวเราจะมาย่างกินคืนนี้ ส่วนอันนี้เป็นกุ้งนะคะ กุ้งไซส์ใหญ่ ไซส์จัมโบ้ ราคาอยู่ที่16เหรียญ49เซนต์ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น pumpkin pie ก็คือว่าพายฟักทองนะคะ อยู่ที่5เหรียญ99เซนต์ค่ะ ใหญ่มาก ช่วงนี้ฟักทองมันจะออกช่วงฮาโลวีนนะคะ แล้วก็อันนี้อันสุดท้ายเลยมาการิต้าเครื่องดื่มนะคะ อยู่ที่9เหรียญ99เซนต์ค่ะ ของราคาขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ไม่ใช่แต่บ้านเรานะคะ ที่ต่างประเทศก็ขึ้นเพราะราคาน้ำมัน ทั้งหมดรวมทั้งหมดก็คือ 109 เหรียญนะคะ 109 เหรียญ19 เซนต์เป็นเท่าไหร่ก็คือคูณ 38 เข้าไปก็ 4,000 กว่าบาทนะคะ ปกติอะแต่3-4 เดือนก่อนอะราคาเนี้ยเราได้ของเต็มรถเลยกินได้ทั้งอาทิตย์เลยนะคะ แต่นี่ก็ครึ่งอาทิตย์ก็หมดแล้ว ก็คือว่ามาบ่นนิดหน่อยค่ะ ว่าของมันราคาแพงอะไรก็แพง อะไรที่ประหยัดได้ก็ต้องประหยัดช่วยกันนะคะ เพื่อตัวเราเองและครอบครัวของเรา โอเค บ๊ายบายค่ะ เจอกันวิดีโอใหม่